สังคหวัตถุ 4 ประการคือ ทานปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตตาครับ ทานคือการให้การเสียสละและการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจ
ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน คำพูดที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ อัตถจริยา คือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
สมานตตา คือการวางตนอย่างสม่ำเสมอ ไม่สองมาตรฐานทำให้เกิดความรัก ความเคารพ และความไว้วางใจ
หลักสังคหวัตถุทั้ง 4 นี้ ถือเป็นเสมือนกาวใจที่ยึดเหนี่ยวความสัมพันธ์ของคนในสังคม ให้รักใคร่กลมเกลียวกันครับ